สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่พาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามาส่งลูกเป็ดนะครับ ลูกเป็ดไข่นะ นะครับ ใครที่สั่งเยอะๆผมหาให้ได้นะครับ แต่ถ้าน้อยๆก็อย่าเพิ่งว่ากัน นี่ครับ ลูกเป็ดไข่นะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียล้วนนะครับ ตัวใหญ่ดีนะครับไซส์ใหญ่ดีบุกบักดีนะครับ ท่านที่ สนใจก็โทรหาผมแล้วกัน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็ดไข่สาวหรือ อ่าลูกเป็ดไข่หรือเป็ดบาบารี่นะครับ ก็ลองโทรมาพูดคุยกันนะครับ ก็จะอยู่เดี๋ยวผมจับให้ดูอีกสักรอบเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ลูกเป็ดนะ บางทีก็เล็กกว่านี้บางทีก็โตกว่านี้นะครับ เพราะว่าชุดนี้ เหมือนกับว่ามันมีอยู่ที่ฟาร์มหลายตัวแล้วลูกค้าโทรมาจังหวะลูกเป็ดโตพอดีนะครับ ก็เลยได้เป็ดสวยไปนะครับ นี่นะ เห็นไหม นี่นะครับท่านที่สนใจที่อยากได้ก็โทรหาผมแล้วกันเนาะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง วันนี้เราไปส่งอ่าเป็ดไข่นะครับ โอเคนะคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้เนาะไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ